คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากอุดรธานีนะครับจากคำชะโนดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมได้คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากจะชมเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับก็ได้มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางเลขธูปปู่นะครับ หวยลาวพัฒนาออกแปดห้าศูนย์นะครับเลขบนนะครับ สำหรับเลขธูปปู่ออกห้าหนึ่งนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องจัดขึ้นจัดลงนะครับก็ได้มีความโชคดีได้เฮห้าศูนย์นะครับผมได้มีความโชคดีกับตัวเลขแนวทาง ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับอยากจะชมเลขธูปปู่ต่องวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมไปพร้อมกันนะครับก็มาลุ้นๆไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขธูปปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูป ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอโชคขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังปุริยสะยสังมหาปุริยสะยสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาธิปติยายสังสัพพโลกจริยายนสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมี ปู่ศรีสุทโธนาคราช ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชค มีลาภ กับเลขธูปปู่ศรีสุทโธ ต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมสำหรับเลขธูปก็จุดแล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆมีความโชคดีกับตัวเลขแนวทางที่ท่านเห็นนะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขที่เห็นก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับผมอ่าหนึ่งแต้มสองแต้มนะครับงวดนี้ก็เข้าหลายปู่เลยทีเดียวนะครับ เลขธูปไอ้ไข่ก็ห้าหนึ่งนะครับออกห้าศูนย์นะครับ เลขธูปหลวงพ่อรวยก็ห้าหนึ่งออกห้าศูนย์นะครับ เลขธูปปู่ศรีสุโธก็ห้าหนึ่งออกห้าศูนย์นะครับ เลขหลวงตาบุญชุ่มก็สามแปดนะครับผมเลขแนวทางออกแปดสองนะครับผม สำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงก็เกียบเข้านะครับออกสองเก้านะครับผมแนวทางออกแปดสองสองแปดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมครับผมสำหรับตัวเลขที่แอดมินเห็นแอดมินก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับก็ไปรับชมทางท้ายคลิปได้นะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินนะครับครับผมแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมเลขธูปปู่ศรีสุทโธก็สุดแล้วนะครับผมก็ขอบุญบารมีปู่ศรีสุทโธนาคราชถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีลาภต่องวดกับเลขธูปปู่ศรีสุทโธทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ เลขธูปก็สุดแล้วนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับถ้าเห็นตัวไหนก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นด้วยนะครับผมเนาะแต้มหนึ่งสองแต้มนะครับเผื่อมีความโชคดีเหมือนงวดที่แล้วนะครับผมห้าหนึ่งออกห้าศูนย์นะครับก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับผมความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคมีลาภด้วยนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ท่านเห็นนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับก็ไปรับชมได้นะครับผมเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขเลขธูปปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางเลขธูปนะครับปู่ศรีสุโธนาคราชก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะพลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีเฮงๆปังๆกับตัวเลขแนวทางทุกท่านต่องวดทุกทนเทินนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ